ต่อไปจะให้ฟังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัส สอนเกี่ยวกับเรื่อง ที่ท่านเกิดความอัศจรรย์ ในใจเกี่ยวกับอุปมา ที่ท่านพิจารณาได้อย่างหนึ่ง อันเป็นเหตุเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของกาม เดี๋ยวฟังคำสอนจากพระโอษฐ์
อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลาย หน้า 1050 เรื่อง การหลีกจากกามเป็นบูรพาของพรหมจรรย์ ราชกุมาร อุปมาที่เป็น อัศจรรย์อันเราไม่เคยได้ยินมาแล้ว มาแจ่มแจ้งแก่เรา ราชกุมาร อุปมาว่าไม้แห้งสนิท ทั้งวางไว้บนบก ไกลจากน้ำ หากบุรุษตั้งใจว่าเราจักนำไม้สีไฟ อันบนมาสีกับไม้นั้น ให้เกิดไฟ ปรากฏขึ้นดังนี้ ราชกุมาร ท่านจะเข้าใจว่าอย่างไร บุรุษนั้นจักนำไม้สีไฟ อันบนมาสีกับไม้นั้น ให้ไฟเกิดปรากฏขึ้นได้หรือไม่ พระองค์ผู้เจริญได้โดยแท้ เพราะเหตุว่าโน่นเป็นไม้แห้งเกราะ ทั้งอยู่บนบกไกลจากน้ำด้วย ราชกุมาร ฉันใดก็ฉันนั้น สมณะหรือพราหมณ์พวกใด มีกายละจากวัตถุกามแล้ว ทั้งใจก็ไม่ละคน อยู่ด้วยกิเลสกาม อันทำความพอใจ ความเยื่อใย ความเมาหมก ความกระหาย ความรุ่มร้อน ในวัตถุกามทั้งหลาย เขาเป็นผู้ละได้ ระงับได้ซึ่งกิเลสกาม อันเป็นภายในเหล่านั้น สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น จะได้เสวยทุกขเวทนา อันกล้าแข็งเผ็ดร้อน เพราะทำความเพียรก็ดี หรือไม่ได้เสวยก็ดี ย่อมควรเพื่อเกิดปัญญารู้เห็น อันไม่มีปัญญาอื่นยิ่งไปกว่าได้ ราชกุมาร นี้เป็นอุปมา ที่เป็นอัศจรรย์อันเราไม่เคยได้ยินมาแล้วแต่ก่อน มาแจ่มแจ้งแก่เราแล้ว พวกชนผู้มีกามอันตนเข้าไปดำรงอยู่ เทพพยดาผู้ใช้อำนาจให้เป็นไปในกามที่ผู้อื่นนิรมิตให้ เทพยดาผู้ยินดีในกามอันตนนิรมิตเอง และผู้บริโภคกามเหล่าอื่นก็ดี ล้วนแต่ตั้งอยู่แล้วในการบริโภคกามทั้งชนิดนี้และชนิดอื่น บุคคลพึงเว้นซึ่งกามทั้งปวงเสียทั้งที่เป็นของทิพย์และของมนุษย์ พึงตัดซึ่งกระแสแห่งกามอันหยั่งลงในปิยรูปและสาตรูป อันเป็นกระแสที่ก้าวล่วงได้ยาก แล้วย่อมปรินิพพานไม่มี ส่วนเหลือก้าวลงทุกข์ไม่มีส่วนเหลือเป็นบัณฑิตเห็นธรรมอันประเสริฐ ถึงเวทด้วยปัญญาอันชอบ ไม่ถึงซึ่งความมีภพใหม่ เพราะรู้ยิ่งซึ่งความสิ้นไปแห่งชาติเอวัง
อุปมาที่ท่านรู้สึก มีความอัศจรรย์ เกิดแจ่มแจ้งในจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานะก็คือ ท่านรู้สึกว่าถ้าไม้ที่มันแห้งนะ ไม่เปียกน้ำ ถ้าคนนำมาสีกันนะก็จะเกิดไฟขึ้นมา ลักษณะเดียวกับจิตของคนเหมือนกันนะที่จะเข้าสู่ความสงบเห็นธรรมได้นั้นนะจิตจะต้องพ้นจากความเปียกชื้นนะคือตัวความยินดีในวัตถุกาม วัตถุกามคืออะไรนะก็คือธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ที่อาศัยกันเกิดขึ้น เวลาเราเกิดความยินดีเราก็ยินดีในปิยรูปสาตรูปคือรูปอันเป็นที่น่ารักน่าพอใจน่าปรารถนา เมื่อเกิดความยินดีแล้วท่านก็ให้ละให้ทิ้งให้วาง ให้วางจิตเป็นอุเบกขา รับรู้ได้รับรู้ความยินดีรับรู้แล้วก็วางอุเบกขากับอารมณ์ยินดีนั้นๆยินดีในอะไรยินดีในตาหูจมูกลิ้นกายใจยินดีในรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส อันอาศัยดินน้ำไฟลมเกิดขึ้น ถ้าเราสามารถวางความยินดี ในธาตุดินน้ำไฟลมได้แล้วนะท่านบอกเราจะสามารถทำไฟให้ปรากฏ เหมือนกับการสีไม้เกิดไฟขึ้นมานะก็คือทำความสงบ ให้ปรากฏขึ้นมาได้ทำความสงบในจิต สามารถเห็นธรรม คือการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของธรรมชาติทั้งหลายได้อย่างชัดเจน ถ้าจิตสงบก็หมายถึงจิตนั้นเคลื่อนไหวช้าลง การที่จิตเคลื่อนไหวช้าลงก็จะเป็นเหตุให้เราเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของธรรมชาติทั้งหลายได้ชัดเจนมากขึ้น บุคคลนั้นจะเห็นสมุทัยคือเหตุเกิดเห็นนิโรธคือความดับ เห็นว่าธรรมชาติทั้งหลายล้วนมีเหตุเกิดธรรมชาติทั้งหลายล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา เหมือนกับพระอัญญาโกณฑัญญะท่านได้ดวงตาเห็นธรรมท่านก็รู้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนะ มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาและมีความดับไปเป็นธรรมดานั่นเองนะนี่คือลักษณะของการได้ดวงตาเห็นธรรมคือเห็น ธรรมชาติทั้งหลายตามความเป็นจริงจิตยอมรับ ว่าธรรมชาติใดๆก็ตามในโลกล้วนมีความเกิดมีความดับไปทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามก็ตาม จึงว่าให้พวกเราทั้งหลายนะเพียรที่จะ ฝึก สติคือความระลึกได้เพื่อให้เกิดสมาธิความตั้งมั่นในอารมณ์อันเดียวอยู่บ่อยๆอยู่เสมอๆท่านก็ให้ยก ลมหายใจของเรา อานาปานสติ มาเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยของจิต มีเวลาว่าง จากกิจการงาน หรือระลึกขึ้นได้เมื่อไหร่นะก็ให้มันรู้ลมหายใจอยู่เสมอๆนะ อันนี้จะเป็นเหตุให้เราค่อยๆนะเข้าใจธรรมชาติทั้งหลายตามความเป็นจริงนะและทุกข์ทั้งหลายของเราก็จะหมดไปได้ในที่สุดนะ